สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับเราอยู่กันที่โชว์รูมมิตซูบิชิกวงไถ่มอเตอร์เซลนะครับถนนบางนาตราดนะครับกิโลเมตรที่13นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับ ตัวไทรทันนะครับ GT เกียร์ ออโต้นะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยภายในนะครับลูกค้าสั่งรื้อเบาะออกเลยนะครับแล้วก็ ติดตั้งในส่วนของเบาะนะครับลายคล้ายๆ Athlete เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าออกมาในลักษณะแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูภายในเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งรอบๆคันกันก่อนนะครับ สำหรับสีส้มเนี่ยครับผมแนะนำลูกค้าเลยว่าชุดแต่งเนี่ยอยากให้เลือกเป็นสีดำเงานะครับเพราะว่า สีส้มกับสีดำเงานะครับมันช่วยขับนะครับดำเงาเนี่ยจะขับสีรถของลูกค้าให้มันฉ่ำมากขึ้นนะครับแล้วก็เงาขึ้นนะครับ ชุดแต่งที่เราใส่ลงไปนะครับจะมีด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะครับสีดำเงาล้วนนะครับห่วงแดงห่วงตัวนี้ลูกค้าเลือกได้นะครับอยากได้เป็นห่วงแดงห่วงดำนะครับหรืออยากได้ห่วงตามสีที่ลูกค้าสั่งเนี่ยยินดีเลยครับนะครับ ครอบคิ้วกันชนนะครับเบ้าครอบคิ้วกันชนครอบไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ครอบไฟหน้านะครับอย่างที่ผมบอกครับจัดให้มันเข้าเซตไปเลยก็คือดำเงาหล่อแน่นอนนะครับ กระจังหน้า เดิมๆจากโรงงานครับไม่ต้องทำสีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับสกู๊ปด้านหน้ารถนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสีให้ลูกค้าเลือกเนี่ยจะเป็นดำเงาตัดดำด้านก็มีนะครับหรือจะเอาเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ก็ได้นะครับต้องบอกก่อนว่ามีทุกสีนะครับ รถสีไหนสั่งพ่นสั่งทำได้เลยนะครับ ตัวอักษรไททันสปอร์ตฝากระโปรงนะครับเพิ่มความโดดเด่นดุดันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวไปฝั่งนี้นะครับ ด้านข้างครับติดตั้งซุ้มล้อนะครับตัวนี้จะเป็นงานของ RBS นะครับซุ้มล้อดำเงานะครับด้านหน้าแยก2ชิ้นขนาด6นิ้วมีหมุดสีเงินเงินแบบนี้นะครับ ซุ้มล้อเนี่ยจะมีทั้ง3นิ้ว6นิ้วนะครับแบบมีหมุดหรือว่าไม่มีหมุดเรามีเหมือนกันนะครับล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายยอดฮิตนะครับจะเป็นลายดอกไม้นะครับยางก็จะเป็น Monster นะครับ AT3 ขนาดยาง265 60นะครับ R18 ขนาดยางเนี่ยจะเท่ากับยางเดิมติดรถเลยนะครับแต่ว่า ด้วยออฟเซ็ตของล้อแต่งแบบนี้ครับ หน้ามันจะกว้างกว่านะครับมันเลยทำให้ล้อเราเนี่ยดูใหญ่ดูแข็งแรงนะครับดูบึกบึน นะครับ ยางเลือกได้นะครับล้อเลือกลายได้เช่นเดียวกันนะครับ สติกเกอร์ด้านข้างครับ ลูกค้ามีแบบในใจนะครับ เราจัดให้ตัดตามสั่งตามแบบลูกค้าได้เลยนะครับจะเพิ่มข้อความแบบนี้ก็ได้นะครับหน้าร้านหน้า Facebook นะครับหรือว่าร้านขายของออนไลน์ลูกค้าอยากจะติดนะครับยินดีเลยครับเราออกแบบให้ลูกค้าได้ทุกแบบนะครับ บันไดข้างจากโรงงานไม่ได้ทำอะไรนะครับมือดึงจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของเบ้ามือนะครับตัวนี้เลือกใช้เป็นสีดำเงานะครับแบบหยดน้ำมีคำว่าไททันตัวเล็กๆนะครับเพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะครับ กันศาสตร์ทรงสปอร์ต หล่อเท่นะครับราวหลังคาครับตัวนี้จะเป็นราวหลังคาตรงรุ่นนะครับยึดน็อตบนหลังคา เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับราวหลังคาแบบนี้ไม่ได้เจาะนะครับใช้ยึดน็อตบนหลังคาเลยนะครับไททันเราจะมีน็อตสำหรับยึดราวหลังคามาให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ายางมันบังอยู่นะครับ ตัวราวหลังคาแบบยึดน็อตแบบนี้เนี่ยท้ายนะครับ จะตัดแบบนี้นะครับจะไม่ slope ลงนะจะตัดแบบนี้นะครับ ครอบฝาถังซุ้มล้อหลังนะครับเพิ่มความโดดเด่น roll bar ครับ เลือกได้หลายแบบ แบบเยอะมากนะครับชอบแบบไหนส่งแบบมานะครับยินดีครับจะมีทั้ง Hammer Outlander นะครับ Outlander จะมีหลายตัวเลยนะครับแขนสั้นแขนยาวนะครับ ติดตั้งพร้อมกับตะแกรงเหล็กด้านบนนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะเลยนะครับ ข้อไฟท้ายนะครับเข้าชุดกันนะครับดำเงานะฮะ ตัวโมเดล 2023 ครับ จะมีในส่วนของตัวโช้คนะครับเป็นโช้คผ่อนแรงฝาท้ายให้นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของกระบะ liner นะครับ กันชนหลังครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับติดตั้งเพิ่มนะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หลังนะครับ2จุดนะครับเพื่อการถอยหลังของลูกค้าแบบมั่นใจนะครับนี่ครับมี2จุดให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับว่าประมาณไหนครับ อันนี้คือในส่วนของภายในนะครับ นี่ครับภายในจะติดตั้งในส่วนของตัวพรม 6D นะครับพรม 6D ตัวนี้นะครับจะเป็นลายตะเข็บนะครับเย็บแบบ รังผึ้งนะครับ นี่ครับแล้วก็เบาะครับอย่างที่ผมบอกนี่ครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบ เบาะของ Athlete นะครับตัวนี้เราตัดเย็บ นี่ครับออกมาเหมือน Athlete เลยนะครับผมเปิดรถออกมาตกใจเลยครับตอนแรกช่างติดเสร็จเปิดมาดูนึกว่า Athlete นะครับนี่ หน้าจอก็จะเป็น touch screen นะครับติดตั้งในส่วนของตัวกล้องหน้ารถนะฮะเกียร์จะเป็นอัตโนมัติ6 speed นะครับมี sport mode ให้ลูกค้าเล่นพวงมาลัยแบบ multifunction 100% นะครับ ถ้าตัว GT นะครับจะมีปุ่มกด Start แบบนี้นะครับแล้วก็มี Traction Control ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับในส่วนของไฟหน้านะครับถ้าเราบรรทุกแล้วท้ายมันกดหน้าลอยนะครับสามารถปรับ ให้ไฟเนี่ยมันกดต่ำลงได้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ครับผม ต้องบอกว่าพรม 6D นะครับลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับแล้วก็เลือกสีได้นะฮะ สีก็มีดำดำด้ายแดงดำด้ายดำนะครับดำด้ายครีมนะครับ จะเย็บแบบตัว สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบ รังผึ้งแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ครับครอบคลุมครับครอบคลุมทั้งพื้นที่ห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมไปดูรอบคันกันมาแล้วนะครับสำหรับตัว Triton GT คันนี้นะครับสีเบาะเนี่ย เลือกได้นะครับ ถ้าอยากได้เป็น two-tone แบบนี้นะครับแต่ว่าไม่อยากได้สีส้มตัดดำเนี่ยลูกค้าเลือกสีเบาะได้นะครับอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเลือกได้เลยนะครับยินดีนะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับยินดีครับทักมาครับไลน์นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับจะโทรมาหาผมก็ได้ครับหรือโทรหาน้องทรายก็ได้นะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับสอบถามแคมเปญนะครับรับประเมินรถเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ